สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบกับทิพย์อีกแล้วค่ะที่ฟอร์ดปทุมธานีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ทิพย์สิพามาเบิ่งรถรุ่นนี้ค่ะ XL Plus Sport นะคะคันนี้มีราคาอยู่ที่692,000 บาทนะคะ ตัวนี้สิเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ อันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่2002นะคะ160 แรงม้าค่ะ อันนี้ 6 เกียร์นะคะ เดี๋ยวทิพย์สิพาไปเบิ่งว่าคันนี้แต่งอีหยังให้ลูกค้าบ้างไปเบิ่งกันเลยค่ะ มาเริ่มจากข้างหน้ากันเลย อันนี้สิเป็นติดสกูปให้นะคะ ตัวนี้เป็นสกูปทรงฟิตค่ะ ตัวเนี้ยสิเป็นสีดำด้านตัดกับดำเงาเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ มันสิมีเป็นรูปม้า อันนี้รูปม้าลูกค้าสามารถเลือกสีได้หรือว่าสิเป็นรูปแรดก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของสกูปเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกเป็นสกูปทรงสูงหรือทรงเตี้ยก็ได้ค่ะ มาเบิงในส่วนของกันชนหน้านะคะ ตรงนี้นะคะสิเปลี่ยนให้ลูกค้าก็คือยกเซตไปเลย ตัวนี้สิเป็นหน้า F150 Spider นะคะ มาพร้อมกับไฟโตซี่นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนด้านหน้าคำว่า FORD ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีก็ได้ค่ะ สั่งได้เลยสิเป็นสีดำขอบแดงหรือว่าสิเป็นสีดำล้วนสีใดค่ะราคาในส่วนของไฟ 3 จุดค่ะ ตัวนี้สิมี 2 สีให้เลือกเป็นสีส้มกับสีขาวนะคะ ค่ะแล้วก็มาเบิ่งในส่วนของไฟค่ะ ตัวนี้สิเป็นไฟมาแต่งเต็มระบบนะคะ มีขีบ 3 ขีบค่ะ แล้วก็ไฟ LED ตรงนี้ดวงตาที่เป็นแบบทรงสีกลมนะคะ ตาสีแดงค่ะ มีให้เลือก2อย่างก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ มาเบิ่งด้านข้างค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อ อันนี้ลูกค้า อันนี้ซุ้มล้อมันสีมากกันหนา F นะคะ แบบบ่มีหมุดค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้แบบมีหมุดหรือบ่มีหมุดค่ะ เป็นซุ้มล้อสีดำด้านค่ะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ ในส่วนของแม็กยางค่ะ อันนี้สิเป็นแม็กยางขอบ 16 นะคะ เป็นยางมอนเตอร์ค่ะ อันนี้งามเลยค่ะ แล้วก็แม็กลูกค้าสามารถเลือกลายก็ได้ค่ะ มาเบิ่งทั้งด้านข้างเริ่มจากเล่าหลังคาอันนี้ติดให้ลูกค้าเพิ่มค่ะ ตรงนี้กันศาสตร์จริงๆแล้วลูกค้าก็สามารถติดได้บางคนก็อาจสิบ่อยากติดค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลย แล้วก็ในส่วนของเบาล่องมือค่ะ อันนี้ติดมาเพิ่มให้มีคำว่า Ranger เนาะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ สิเป็นแบบใดหรือสิเป็นแบบสีแดง สิเป็นชื่อพ่อชื่อแม่ค่ะ ใส่ได้เบิดเลย แล้วก็ ด้านท้ายของเทิงนี่สิเป็นกันชนเหล็กค่ะของ Outlander ค่ะ อันนี้สิเฮ็ดให้รถน่ะดุดันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ติดขอบฝาถังน้ำมันมาให้นำนะคะ ในส่วนของด้านท้าย อันนี้ก็สิเป็นติดขอบไฟท้ายมาให้ค่ะ และการในส่วนของกันชนท้าย อันนี้เป็นกันชนท้ายเดิมๆนะคะของ XL Plus Sport นะคะ สังเกตว่ารถ XL Plus เนี่ยแคปเนี่ยถ้าเป็น XL Plus Sport มันสิมีสติกเกอร์อยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็ติดปลายดาวมาให้ลูกค้านำค่ะ สติกเกอร์ด้านหลังนี่ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าสิติดแบบใดค่ะ เป็นจังใดค่ะงามบอเดียวทิปสิพาไปเบิ่งภายในนะคะ ว่าภายในมีอีหยังบ้าง อันนี้เป็น Open Cab ค่ะ ตัวนี้ด้านในนะคะ เดิมๆมันสิเป็นเบาะผ้าค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนเบาะให้ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตัดกับเบาะหนังสีดำค่ะ มันสิเห็นให้รถเนี่ยดูงามมากขึ้นเลย แล้วกันในส่วนของหน้าจอ อันนี้เป็นหน้าจอเดิมค่ะ ติดให้ลูกค้าก็คือเป็นหน้าจอของจอ Android อะค่ะ ใส่แบบรับโทรศัพท์ผ่านหน้าจอมือถือก็ได้อาจจะฟังเพลงค่ะ ต่อบลูทูธแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นจังไหนกันบ้างคะรถรุ่นนี้นะคะ ผู้ใดอยากได้ใส่เงินหลักหมื่นนะคะ เดี๋ยวทิปมีบริการส่งรถให้ถึงที่เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถกระทิบนะคะ แต่งแบบนี้ค่ะ ในราคาหลักหมื่นนะคะบ่ถึงแสนค่ะ ออกเงินได้เลยค่ะ ติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ